สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มามาพบกับ Aileen Channel อีกแล้วนะคะ ก็ เออวันนี้เราจะถ่ายตอนไปเรียน อันนี้คือ จี อาร์ นี่คือไอรินแล้วก็นี่คือดาโอนะคะ และโอ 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 และ <laughs> มา เดี๋ยว แป๊บนึงนะเราจะต้องทำ หรือว่าเราต้องกดตรงไหนเดี๋ยว ออกก่อนแล้วก็กดตรงนี้ก็คือไม่เอา มาตอนนี้เช้าแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้เช้าหรอก แต่ว่ามัน จี อาร์ ไปเรียนได้แล้ว เราไปเรียนได้แล้ว ไอรินไปเรียนได้แล้ว โอเคค่ะโอเคค่ะ ใส่ชุด เราชุดกันเลยนะ เดี๋ยวนะโอจะ ไป อาบน้ำก่อน โอเคค่ะโอเคค่ะ อย่าลืมแต่งชุดด้วยดองนะ โอเคค่ะ โอเคจ้ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ชิบ หนึ่งหนึ่งนาทีต่อมา มาจีอามาแต่งชุดเร็วโอเคค่ะ มา วันนี้ เออ น้องโอน่าจะรู้วันนี้พี่เทอม ที่วันนี้มันจะหยุดเอ็มทิ้งไว้ ไม่ต้องไปเรียนหรอกโอเค โอเค อ้าวยังไม่แต่งชุดกันเลยเหรอเอิมน้าโอลืมไปเหรอคะว่าวันนี้เป็นวันหยุด อ้าวลืมเลย <laughs> อ้าวลืมเลย มาอย่างต่อไป เออเราจะไปเที่ยวกันนะแล้วก็อ่าน มาหยุดทำอีก มาให้เรา อุ้มจีอาไปนะคะ นี่ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ โอเค เราจะไปซื้อ ของต่อนะคะเพราะว่ามันยังไม่ ยังไม่ <coughs> เขาเรียกว่ามัน มันยังไม่ได้ซื้อจุกน้ำจุกน้ำพีจีอาร์เลยอะ แล้วขนมก็ยังไม่ได้ซื้อ นี่อันนี้โรงพยาบาลใหม่ อันนี้โรงพยาบาลเก่า นี่นะเดี๋ยวเราจะซื้อสูบนมให้จีอา แล้วก็ขวดนม แล้วก็ชงนมตรงนี้เลย <laughs> ตลก ช้อนหนึ่งสามช้อน ชึบสามช้อน โอเคเต็มแล้ว ใส่น้ำก็หนไม่รู้ว่าน้ำอยู่ไหนโอเคเขาไม่ได้ใส่น้ำแล้ว โอเค เอามาใส่ ไหนลองดูดิว่าคนเขากินแล้วจะหายไหม มาทุกคน อืมเราจะเอาอันนี้มาชึบชึบ นี่นะเสร็จแล้วเราเรา แล้วเราก็เอาเราออกมา เอิ่ม เท่านี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค เราก็ ทำอะไรต่อเออลืมเลยไปซื้อของตัวเอง ต้องซื้อสมุด หรือว่าเขาน่าจะแจกปะ น่าจะแจกแหละมั้ง เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน ให้น้าโอถือก่อนโอเค สวัสดีค่ะท่านผอ อ้าวสวัสดีมาทำอะไร อ๋อคือว่า จะมาเรียนนะคะ อ๋อโอเค เดี๋ยว พรุ่งนี้เริ่มเลยนะ โอเคค่ะ นั่นทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ได้ทำอะไรค่ะ แค่ทำให้หนูอยากกินเฉยๆค่ะ อ๋อเหรอ มากินไปเลยโอเคอร่อยเนาะโอเค เฮ้ยขโมยดีกว่า ชึบเอามา โอ้ย นี่อะไร ก็มาผสมกับอันนี้ไง ฟึบ นี่ใคร ใครเลยใคร ชึบ yes โอเค แล้วอย่างต่อไปนะคะเราก็ จะกลับบ้านกันนะคะอุ้ยลืมซื้ออาหารเลยเดี๋ยวเราจะต้องซื้ออาหารก่อนนะ เออ ไหนเนี่ยอยู่ไหนนี่ไง นะ เดี๋ยวเราไปคนเดียว นี่นะ เนี่ยมีเสื้อกันฝนด้วย มีหลายวันแล้วแหละแต่ว่า เรายะยังไม่เอา มาเอาเข้าไปเลยเยอะๆให้หมด เอาเข้าไปหมดเลย ชึบ ชึบ นี่ เอาไปให้หมดเลยแล้วก็ไข่หนึ่งแผง แล้วก็แอปเปิ้ลหนึ่งลูกเอ้ยแอปเปิ้ลสองลูก แล้วก็ ส้มหนึ่งลูก กล้วยหนึ่ง ลูกแล้ว แล้วก็พายหนึ่งชิ้น เออ ปลาหนึ่งตัว ไก่หนึ่งตัว น้ำส้มหนึ่งขวดน้ำเปล่าสองขวด เสร็จแล้วทุกคน กลับไปบ้านกัน มา เปิดตู้เย็นเปิดตู้เย็นไปเลย โอ้ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว มา อันนี้ก็ต้องใส่ เชื้อแล้วก็พายเอาไว้ข้างบน ผลไม้เอาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเราขอจัดกันนะทุกคน น้ำลงไปเลย ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ แล้วก็ชึบ ชึบ เสร็จแล้ว แล้วอย่างต่อไปเราก็ ปิดอันนี้ ก็ปิด ปิด ปุ๊บปุ๊บ นี่ไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ อุมจีอา อุมจีอาก็เดินเดินขึ้นไปข้างบน ชึบ แล้วก็ลงข้างล่าง แล้วขึ้นไปข้างบน โอเค สิ่งที่ จี อาร์ จะต้องเตรียม หนึ่งขวดนม จุกหายเจลงไป สองจุกนม สองจุกนมหาย ไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้เป็นจุกเดียว โอเค เอาไปเร็ว วันที่สองต่อมา วันที่สองละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ น้ำ รั่วเต็มเลยเช็ดกับเช็ดกับเดี๋ยวลื่น มาจีอา ใส่รองเท้า เปลี่ยนชุด เออ เปลี่ยนชุดจีอาเปลี่ยนชุด เออเปลี่ยนชุดนี้ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนปึ๊บ เสร็จแล้ว เก็บชุดก่อน ถ้าเกิดว่าเราเก็บได้แล้ว เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราพี่เก็บกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวพี่เก็บรองเท้า ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ชุด จี อาร์ ชุด จี อาร์ ไว้ตรงนี้ก็ได้นะ ชุดไว้ตรงนี้แหละ แล้วชุดพี่ก็เอาไว้ตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็อุ้ยลืมรองเท้าอีก มา ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วต่อไปแล้วก็เอาอันนี้มาใส่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเสร็จแล้ว เออยังไม่เสร็จอีกเหรอโอเคเสร็จแล้ว เออเสร็จแล้ว โหเปลี่ยนกันไวมาก ไป เดี๋ยวไปส่ง ไปกัน เราไปส่ง ไปลูก ดูพี่คนนั้นสิเขาทำอะไรอ่ะ ใช่ใช่เขาทำอะไรไม่รู้ เขาแค่จุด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 อยู่อ่ะพี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาไม่ไปเรียนเลย ก็หายไปไหน พวกไง ไปนั่งรอรถมา รถมาแล้วไปเจีย ไปกัน ก็เปิดเสียง ไปเจอไป พี่เก็บกระเป๋าก่อน หนูนั่งตรงนี้ก่อน โอเคค่ะ <coughs> ไปโรงเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ไม่เก็บกระเป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถึงแล้วแหละ ไปเจียถึงแล้วโอเคค่ะ เจียไปถึงแล้ว นี่ นี่พี่ ลงไปเลยปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ โอเคค่ะ เออว่าไงกูก็ยศจากก็ยศก็ยศ นี่ไปกันไปเลย นี่คือโรงเรียนของพี่ เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ อืมหนูอยู่ใกล้โรงเรียนพี่ นะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้าวสวัสดีจ้า เออวันนี้มามาส่งน้องค่ะน้องชื่ออะไรเหรอ น้องชื่อว่าจีอาค่ะ ดื้อไหม ไม่ค่อยดื้อมากค่ะ อ่าได้ได้ พาน้องเข้าไปในห้องก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องจะรอ ไม่ไม่ สวัสดีครับครู สวัสดีค่ะครู สวัสดีค่ะครู ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปเรียนแล้วเดี๋ยวสาย ค่ะครู ครูเรียก ฝากคุณครูเรียกให้น้องหน่อยนะคะ ฝากครูเรียกน้องหน่อยนะคะโอเคจ้ะ คุณกระเป๋าเอานะคะ ค่ะ ไปเร็ว ไม่ทันเดี๋ยว วิ่ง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 เข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนโอเควิ่ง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 เข้าโรงเรียน สวัสดีค่ะครู สวัสดีค่ะชื่อไอริน เรียนอยู่ชั้นป หนึ่งทับสี่ เออ นี้ใช่ห้องปหนึ่งทับสี่ไหมคะ เออใช่จ้ะ แล้วหนูเป็นเออหนูเป็นอะไรเหรอจ๊ะ เออคือว่าหนูยังไม่ชินกับห้องนี้อะค่ะอ๋อวันแรกชินได้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเรียนวันนี้นั่งเล่นก่อนโอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปหาสมุดหนังสือก่อน กระเป๋าด้วย ให้จะ ชึบ ออกมาเลย ชึบ นี่ไปดู นี่ตรงนี้มันมีนะทุกคนตรงนั้นเนี่ย ตรงไหนสักที่นี่แหละ เดี๋ยว แล้วก็เปิด นี่ไง เรียกชื่อ ใครอยากดูต่อ EP สองค่ะ